สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับที่แปลงนี้มองเห็นวิวเขาสวยงาม ติดถนนคอนกรีตสาธารณประโยชน์ครับ และก็ด้านหลังท้ายแปลงครับติดคลองส่งน้ำจาก กรมชลประทานครับน้ำที่ส่งมาจากเขื่อนนฤบดินทร์จินดา นะคลองใหญ่เลยนะครับด้านหลังครับเดี๋ยวเราไปชมสภาพพื้นที่กันนะครับตรงนี้
สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง แค่ถึงวันฝนที่เธอและฉัน
ตอนนี้ธราวิ่งอยู่ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามครับมุ่งหน้าจังหวัดสระแก้ว เราจะมาเลี้ยวซ้ายบริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นหนองสังครับ หรือบริษัทคากิว ที่ของเราจะห่างจากถนนหลักสี่เลนเส้นนี้เข้าไปประมาณสิบแปดกิโลเมตร เราจะวิ่งตามถนนทางหลวงชนบทเข้าไปนะครับ ขับมาจากสี่แยกกบินทร์บุรีครับขับมาประมาณหกกิโลเมตรครับเราจะเลี้ยวซ้าย เข้าไปโซนนี้ก็จะมีสถานีรถไฟโดยสารครับหนองสัง เป็นสถานีรถไฟวิ่งมาจากหัวลำโพงครับไปอรัญญประเทศไปเที่ยวตลาดโรงเกลือด่านปอยเปตครับ มาถึงสามแยกบ้านนาคำครับเราจะเลี้ยวขวาไปทางบ้านเขาขาด เป็นเส้นทางเส้นทางหลวงชนบทครับเป็นเส้นทางลัดเลาะไปออกจังหวัดสระแก้วได้เช่นกันครับ จะเป็นเส้นทางคู่ขนานกับทางหลวงหมายเลขสามสิบสามนะครับเส้นนี้ ลัดเลาะไปตามชุมชนไปตามหมู่บ้าน ผ่านโรงงานแปรรูปไก่ของไทยฟู้ด โซนนี้จะเป็นแหล่งขายส่งไก่นะฮะชิ้นส่วนไก่ ไทยฟู้ดหน้าโรงงานเลยนะครับมีร้านขายส่งอยู่ตรงนี้ แนะนำร้านเจโบเลยนะครับฝั่งขวามือมีทุกอย่างครับเกี่ยวกับไก่ ยกแพ็คนะครับราคาส่ง ธาราผ่านมาบ่อยก็แวะซื้อเป็นแพ็คครับกลับไปตุนไว้เป็นเสบียง ผ่านมาเจออุบัติเหตุพอดีครับขออนุญาตทำแผลเบื้องต้นให้กับผู้ประสบอุบัติเหตุก่อนนะครับ รอกำลังเสริมนำส่งโรงพยาบาลครับจัดการเรียบร้อยเราไปดูที่กันต่อครับ ถนนทางหลวงชนบทเส้นนี้ครับถ้าเราวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะวิ่งตรงไปเจอสามแยกครับเลี้ยวขวาไปจังหวัดสระแก้วถ้าเลี้ยวซ้ายไปเขื่อนนฤบดินทร์จินดา เขื่อนที่ติดคลองสาธารณประโยชน์ของแปลงนี้นะฮะที่ปล่อยน้ำมาจากเขื่อนนฤบดินทร์จินดาตรงนั้นเราจะเลี้ยวซ้ายทางเข้าวัดแก่งดินสอสังเกตง่ายๆคือจะมีเสาไฟฟ้ากองอยู่บริเวณสามแยกครับเราขับเข้าไปอีกประมาณสองกิโลเมตรที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ นะครับเรามาถึงแล้วครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือติดถนนสาธารณประโยชน์คอนกรีตเส้นนี้เลย ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อม ที่แปลงนี้หน้ากว้างประมาณ แปดสิบห้า เมตร ติดถนนคอนกรีตครับ หน้ากว้างประมาณ แปดสิบห้า เมตร จะ slope ลงนะครับ จากที่จุดที่ธารายืนครับ จะ slope ลงไปบริเวณที่มีคลองสาธารณประโยชน์ตามภูมิประเทศ ด้านหน้าติดถนน หน้ากว้างประมาณ แปดสิบห้า เมตร ท้ายแปลงครับติดคลองประมาณ เก้าสิบ เมตร ในแปลงครับมีโครงสร้างนะเป็นลักษณะเหมือนบ้านพัก รีสอร์ทครับ แต่สร้างยังไม่แล้วเสร็จครับ อยู่สองหลัง แล้วก็จะมีโรงเก็บปั๊มน้ำครับหนึ่งหลัง สามสี่เจ็ดหนึ่ง สามสี่เจ็ดหนึ่ง ที่ของเราครับจะติดถนนคอนกรีตครับ ปัจจุบันนี้เทคอนกรีตไปแล้ว หก เมตร และกันไว้ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมเลยแปลงนี้ แนวเขตครับตั้งแต่เสานี้เลยนะครับ ตัดขึ้นไป ตัดขึ้นไปชนกับแนวเขตของกรมชลประทานนะครับ ซึ่งดั้งเดิมครับเจ้าของแปลงวางแผนไว้ที่จะปลูกทุเรียนครับ แต่ตอนนี้ไม่มีเวลามาดูแล ก็เลยต้องการที่จะปล่อยขายครับ สิบ ไร่ครับโฉนดคุดแดงนสสี่จ นะครับ ที่จะ slope ลงมานะครับ จากด้านบน นะจะมี จะมีลักษณะเป็น slope ลงมาครับ ตามภูมิประเทศนะฮะเป็นที่ slope ลงเล็กๆครับ แล้วก็จะ slope ขึ้นครับ โซนนี้จะเป็นโซน ที่เป็นวิวเขาครับ ด้านในครับมีโครงสร้างลักษณะเป็นบ้านรีสอร์ทครับ อยู่สองหลังครับตรงนี้ ในแปลงมีบ่อขนาดหนึ่งไร่ครับ สูบน้ำจาก คลองชลประทานมาพักไว้ที่นี่ แปลงนี้เจ้าของปล่อยอยู่ที่สองล้านห้าแสนครับ นะครับบ่อตรงนี้ครับที่ เจ้าของพักน้ำไว้สำหรับใช้ในแปลง ประมาณหนึ่งไร่ครับ แปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมกำลังหาที่ดิน ไว้ทำ สวนทุเรียนครับ ทำบ้านพักอาศัยวิวเขา แปลงนี้เหมาะเลยทีเดียว หลักหมุดหลักเขตครับแปดพอพานสองสามสองศูนย์ครับ ของเราก็จะตัดขึ้นไปตรงนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของกรมชลประทานนะฮะ มองเห็นวิวเขาสวยงามครับ มองเห็นวิวเขาสวยงาม เนี่ยครับน้ำตรงนี้ก็จะไหลมาจากนู่นนะครับเขื่อนนฤบดินทร์จินดา มีน้ำตลอดทั้งปีแน่นอนครับ ยกเว้นบางช่วงบางตอนที่กรมชลเขากั้นคลองไว้ซ่อม นะหรืออาจจะปิดน้ำไว้ซ่อมครับ น้ำก็ยังคงเหลือ คาคลองครับ นะครับที่ของเราครับทั้งแถบครับด้านนี้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนท้ายแปลงครับ ท้ายแปลงมองเห็นวิวเขา เดี๋ยวครับเห็นร่องรอยการปลูกทุเรียนครับ เนี่ยตัดตรงขึ้นไปเลยนะที่ของเราครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น สวนข้างเคียง ลักษณะดินครับดินร่วนปนทรายออกเหลืองๆนะครับ ดินร่วนปนทรายออกเหลือง นะครับ ดินร่วนปนทรายออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ นะฮะลักษณะดิน ดินร่วนปนทรายออกเหลืองๆครับ มีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยวนะฮะไม่เปลี่ยวครับ มีเพื่อนบ้าน ลักษณะจะเป็นเหมือน ถ้าอยู่ภาคเหนือครับ ถ้าอยู่ภาคเหนือถ้าเขาปลูกเป็นพวกชาเนี่ยนะครับ จะเป็น curve ขึ้น curve ลงฮะตามภูมิประเทศ โซนนี้จะเป็นวิวเขาเป็นส่วนใหญ่ครับ บ่อครับ พักน้ำจากคลองชลประทานเอาขึ้นมาพักตรงนี้แล้วก็สูบขึ้นไปใช้ครับ แล้วก็มีโรงเก็บปั๊มน้ำครับ เก็บของ เมทัลชีทโครงเหล็กครับ เดินระบบไฟมาเรียบร้อย นะครับที่ของเราจะขยับขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วก็ไปชิดกับแนวรั้วฝั่ง แปลงข้างเคียงครับ นะครับขยับมานี้ครับตามรูปโฉนดครับ โครงสร้างด้านในครับสามารถมาปรับปรุงรีโนเวทเป็นที่พักอาศัยได้เลยครับในขณะที่เรามา พักอาศัยครับ นี่ มีห้องน้ำครับทำไปแล้วแต่ว่ายังไม่มี อ่าอะไรนะ เมทัลชีทโครงเหล็กครับ ทำที่พักชั่วคราวได้นะฮะ ตรงนี้เขาเอาไว้เก็บเก็บของครับเป็นฟางอัดแท่ง ฟางอัดก้อนครับมีห้องน้ำในตัวเลยนะฮะ
สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง แค่ถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง เทรอพระกำลังใจผมคง ปลิดต้นไม้แค่เพียงขอมา ที่ดินแปลงไหน แปลงเล็กมีมง แต่สวรรค์อีเหมาะสมไม่ผิดหวัง ตัวสร้างร้างร้อนหรือบ้านสวนเป็นไป ไม่ได้ยาก รับรองว่าถูกใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด ที่ดินรายคอทบบริการด้วยใจ แท้ได้นำสนอไม่ขอตอบก็พุ่งไร มาชมมาหันให้เห็นด้วยสายตา สังหอปลอจินไม่ทำให้เสียเวลา นะ
มือจึงเก่งเกษตรใช้งานได้คงทน บ้านสวนปิดครอมพอไม่คุณสนอง แท้รับบริการอย่างแข็งขันไม่เป็นบอกว่า ลูกขอคือรักก็แทนที่เราคงมัน
เธอหันตรงคู่สุมปะอุปะมาอะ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 ปุปุมโย สิ่งนี้ช่วยเหลือไม่ทกของไม่ผิดแค่ มานุ่งสนุกและพัฒนาที่ดินด้วยใจ สังหาปลาจริงพาราดันเชี่ยวชาญ ที่ดินราคาที่บริการด้วยใจ แพ้ราได้นำเสนอไม่ขอตัวกุกพรุ่งมา มาชมมาให้ ให้เห็นด้วยสายตา สังหาปลาจีนไม่ทำให้เสียเวลา นะ